สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้พามาดูนะฮะเจ้าพี่ส้มนะครับคันนี้นะครับก็เป็นดัมรถสี่นะครับของสามมิตรนะครับก็ถ้าเรื่องของการใช้งานบรรทุกหินดินทรายนะครับก็ลูกค้าจะใช้สเปคตัวนี้เป็นหลักนะครับมาดูของตัวด้านของตกแต่งตัวหัวกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ของตัวหัวนะครับคันนี้ก็จะมีทั้งใส่ตัวหมวกครอบนะครับสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับแล้วก็ยังมีแก้มเหล็กนะครับแก้มเลสซ้ายขวามีคิ้วด้านบนนะครับที่ตัวกระจกบานหน้านะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะมีเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับก็ลูกค้าสามารถสั่งแต่งได้เพราะว่าบางบางชิ้นเนี่ยลูกค้าอยากจะใส่เพิ่มนะครับหรือว่ากันชนอยากจะเปลี่ยนที่มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถบอกได้นะครับซุ้มล้อนะครับตีกล่องบนแบบเลสนะครับแล้วก็ตีย้ำหมุดนะครับด้านข้างเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ที่ กาบประตูนะครับก็จะมีกาบโครเมียมเหมือนกันซ้ายขวารวมไปถึงมือจับประตูโครเมียมนะครับที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับแต่ถ้า standard เนี่ยจะไม่มีนะครับมาดูในส่วนของตัว dump กันบ้างนะครับ dump ตัวนี้นะครับเป็น dump ของทางสามมิตรนะครับซึ่งเป็นตัวรั้วสี่เส้นสามารถเปิดฝาข้างได้นะครับสมมุติว่าลูกค้าไปบรรทุกดินหินทรายแล้วก็เกิดว่าต้องการเทจากด้านข้างนะครับแล้วก็เปิดฝาข้างเพื่อเททรายออกมาได้นั่นเองนะครับก็ มาตรฐานนะครับความยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับส่วนตัวด้านข้างนะครับก็จะมีการถังน้ำมันมาให้เรียบร้อยนะครับ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้มีขนาดสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นล้อชุบหมดเลย นะครับก็ทุกล้อนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมานะครับมาในส่วนของตัวลูกกันบ้าง นะครับตัวลูกก็จะเป็นลูกของดัมสามมิตรเช่นเดียวกันนะครับตัวลูกตัวนี้นะครับก็จะยาวอยู่ที่ หกจุดห้า ปกตินะครับแต่ว่าถ้าเป็น ดัมเกษตรจริงๆเนี่ยเราสามารถทำดัมตัวแม่ได้ถึงหกเมตรสองนะครับตัวลูกก็จะมีให้เลือกอยู่ที่ หกจุดห้า หกจุดแปด แล้วก็ เจ็ดจุดสอง นะครับอันนี้คือของทางค่ายสามมิตรส่วนตัวรู้นะครับความสูงก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าถ้าอยากให้เขาสูงมากขึ้นเพื่อใส่บรรทุกสินค้าได้มากขึ้นก็ติดต่อกันมาได้นะครับเพราะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของลูกค้านะครับนอกจากนี้ตัวแม่แล้วนะครับรองรับกฎหมายขนส่งตัวใหม่ก็จะมีการถังน้ำมันด้านข้างรวมไปถึงการชนนะครับด้านท้ายมาให้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นแบบพร้อมเดินระบบเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับว่า ไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งคันที่ผมรีวิวนะครับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับถ้าลูกค้าอยากได้สเปคประมาณนี้ใช้วิ่งงานนะครับก็โทรกันมาปรึกษาได้นะครับส่วนวันนี้ผมถ่ายคลิปนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ในเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ แซด เรายังมีจำหน่ายอยู่นะครับเฉพาะเฟืองช้าอย่างเดียวนะครับเฟืองเร็วเนี่ยเราหมดแล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้รถที่เป็นแบบเฟืองเร็วนะครับก็จะต้องสั่ง นะครับ ในเรื่องของตัว Euro ห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยเราก็แต่งหล่อมาเลยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับของอ่าสองน่านบอดินนะครับ ก็ลูกค้าเดินทางมารับรถวันนี้นะครับถ้ายังไงคลิปนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันมาได้ที่เดิมนะครับ ผมน้องหนุ่ยรถใหญ่อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สาม นะครับ รถทุกคันที่รีวิวนะครับ เป็นรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ได้จำหน่ายรถมือสองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ